สวัสดีครับ คลิปนี้มาสั้นๆ มาเพิ่มเติมเกี่ยวกับเซ็นเซอร์แบบมีเสียงนะครับ มีผู้ชมหลายท่านที่ค้นหาไปเจอ ชุด Zigbee เซนเซอร์ของ Sonoff ในช่องไอทีประจำบ้านนะครับ ปรากฏว่าเป็นเซ็นเซอร์ที่ไม่มีเสียง อาจจะประยุกต์ลำบากหน่อยนะครับ ถ้าเกิดว่าจะใช้ buzzer หรือใช้ออดมาเพื่อต่อกับเซ็นเซอร์ ต้องใช้หลายตัวใช้ Sonoff Basic นะครับ คลิปนี้ก็เลยเอามาแนะนำเพิ่มนะครับ ผมเคยลง Door Sensor แล้วก็ Motion Sensor ของแอป Smartlife มาในนาม TUYA ไปนะครับสำหรับตัวนี้ 2 ฝั่งซ้ายขวาที่เป็นสีฟ้าเนี่ยนะครับ ทางฝั่งซ้ายจะเป็น Door แล้วก็ Window Sensor ที่มีเสียงนะ เคยลงคลิปไว้ให้แล้วนะครับ ผมก็จะเอาคลิปนั้นมาไว้ใต้คลิปนี้สามารถกดไปดูรีวิวพร้อมทั้งวิธีตั้งค่าได้เลย ตัวนี้ ค่อนข้างดีนะครับ ตัวเดียวจบเลย ส่งเสียงได้ ปรับระดับเสียงได้ แล้วก็สามารถตั้งเวลา arming disarming ได้ ก็คือให้ส่งเสียงเฉพาะบางเวลา เราไม่ต้องไปกดเปิดปิดอัตโนมัติเองนะครับ เช่น เราสามารถตั้งบอกว่ากลางคืนให้มีการเซ็นเซอร์ แล้วก็ส่งเสียงด้วย แต่กลางวันไม่ต้องส่งเสียงแบบนี้ก็ได้นะครับ ตัวนี้นะ ค่อนข้างโอเคเลย ตัวนี้แหละนะครับ สามารถที่จะเชื่อม Wi-Fi หรือไม่เชื่อมก็ได้ เราสามารถกด เนี่ยครับ ถ้าแบบนี้ก็คือเราบอกว่า arming ก็คือให้มีการแจ้งเตือนนะครับ แต่ถ้าเกิดเรากดอีกทีนึง ดัง2ครั้งเป็นการยกเลิกการมอนิเตอร์นะครับ ก็จะไม่มีเสียง สามารถควบคุมที่ประตูหรือหน้าต่างเองได้เลย ไม่จำเป็นต้องเปิดมือถือเพื่อ ยกเลิกหรือเปิดการใช้งาน นะครับ ได้ยินเสียงตัวนี้ในมือถือก็มีการแจ้งเตือนแล้ว นะครับ เสียงแบบนี้เลย ค่อนข้างโอเค ดังที่ตัวนี้แล้วก็มือถือนะครับ ตัวนี้เป็น Door หรือ Window ประตูหรือหน้าต่างเซ็นเซอร์นั่นเองมาพร้อมเสียง เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์สินค้าด้วย แล้วก็ลิงก์คลิปวิธีตั้งค่าด้วยใต้คลิปนี้นะครับ กดไปดูได้เลย อีกตัวหนึ่งครับ จริงๆก็คือโมเดลเดียวกันนั่นแหละนะครับ ตัวนี้ผมจะเอามาใส่ที่บ้าน ก็เป็นกล่องสีขาวแต่ข้างในเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ เขามีการเปลี่ยนตัว packaging เท่านั้นนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องกังวลถ้าเกิดว่าคลิกไปเจอสินค้าใหม่ เจอกล่องใหม่ก็ ให้เข้าใจว่าเป็นสินค้าตัวเดียวกันนี่แหละนะครับ ตอนนี้มีการแจ้งเตือนเต็มเลย เตือนเรื่อยๆ โอ้โห มาเรื่อยๆนะครับ โอเค หยุดแล้ว ตัวนี้ตัวเดียวเลยเนี่ยครับ ตัวนี้ดังยาวๆเลย ผมไม่แน่ใจผมน่าจะเปิดโหมด Alarm เอาไว้ แล้วก็เหมือนให้เขาดังกี่ครั้งอะไรประมาณนี้ครับ ก็โอเค ขยับมาทางนี้ก่อนนะครับ อีกตัวหนึ่งตัวนี้เป็น Motion Sensor ใช้งานได้ดีครับ ตัวนี้จะมีแสงสีเขียวด้วยนะครับ แสงวูบวาบออกมาให้เห็น เช่นเดียวกัน เซตนี้มาพร้อมกันเป็นสินค้าคู่นะครับ ตัวนี้เป็นเซ็นเซอร์ประตู ตัวนี้เป็นเซ็นเซอร์ motion นะครับ ความเคลื่อนไหวเสียงดัง แล้วก็สามารถที่จะ เซ็นเซอร์สัตว์ที่มีขนาดมากกว่า 25 กิโลได้นะครับ ปกติ motion sensor พวกเนี้ยถ้าเขาเป็น PIR เขาจะเซ็นเซอร์เฉพาะคนนะครับ แต่ตัวนี้เซ็นเซอร์สัตว์ใหญ่ขึ้นมาได้ด้วย ก็ประมาณนี้ ผมเคยรีวิวเอาไว้แล้วเช่นเดียวกัน เดี๋ยวผมจะใส่คลิปเอาไว้ให้ ตัวนี้สามารถเสียบไฟอะแดปเตอร์ได้นะครับ ไม่ต้องใส่แบตเตอรี่นะ ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่ใช้งานสบายขึ้นสะดวกขึ้น เสียบอะแดปเตอร์เสียบไฟให้เขาเลย ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับ ก็ลองเลือกดู ผมเคยรีวิว PIR Motion Sensor ตัวนี้แยกไว้ด้วย แล้วก็วิธีตั้งค่าด้วย สามารถย้อนกลับไปดูใต้คลิปได้เลยนะครับ ละเอียดยิบสำหรับตัวนี้ก็เช่นเดียวกัน ฟังก์ชันเดียวกัน สามารถที่จะตั้งค่าค่อนข้างละเอียดนะครับ อย่างตัวนี้อย่างที่เห็นเนี่ย ก็สามารถมีเปิดโหมดการทำงานได้หลายแบบนะครับ ให้มีเฉพาะแสง ให้มีเฉพาะเสียง หรือมิวไปเลยไม่ต้องส่งเสียง ประมาณนี้ได้ทั้งหมดเลย แล้วแต่ชอบนะครับ ส่วนการตั้งค่าก็จะมีใส่เวลาได้ด้วย ตั้งชื่ออะไรพวกนี้นะครับ ตัวนี้เป็นการเปิดหรือปิดโหมดโดยแมนนวลนะครับ พอเราเปิดโหมดแล้วเนี่ยเขาตรวจจับความเคลื่อนไหวของผมก็จะมีการแจ้งเตือนแบบนี้นะครับ โอเค ค่อนข้างโอเคดี ท่านใดที่ต้องการรายละเอียด ต้องการดูวิธีตั้งค่าก็ตามลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ เป็นลิงก์ของวิดีโอเกี่ยวกับ 2 ตัวนี้ รวมถึงลิงก์สินค้าด้วย สามารถกดสั่งซื้อได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็กำลังเป็นที่นิยม เพราะว่าตอบโจทย์เรื่องของการส่งเสียงตัวเดียวจบเลยนะครับ ค่อนข้างที่จะมียอดขายเยอะกว่า Sonoff Sensor ด้วยซ้ำไป ก็เอามาฝากเพียงเท่านี้ ท่านใดมีคำถามคอมเมนต์เอาไว้ได้เลย เดี๋ยวผมจะรีบมาตอบให้ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ